วันนี้วันหยุด วิไม่ใช่
ออกพรรษา
ออกพรรษา เราจะไป Khao Yai กันนะครับ ก็ นานทีปีหนได้ไปสวีทกับภรรยา ก็ถือว่าไปเที่ยว ในวันเกิดด้วย ในวันเกิดในเดือนนี้นะครับคือวันที่ยี่สิบสี่ ตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันนะฮะ ก็เดี๋ยวรอว่า เราไปพักที่ โบเลยนะ
อืมมอติก้า
บนโบนาติก้ารีสอร์ทนะครับก็เป็นโรงแรม เห็นเขาว่าสี่ดาว สี่ดาวครึ่งนะครับประมาณนั้นก็จะมีวิวมีอะไรตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ครับ ครับ เติมน้ำมันหนึ่งพันนะครับแต่ว่า ได้แค่แปดร้อยน้ำมันลง ครับน้ำมันที่เติมไปก็เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ ก็คือมันมีอยู่ประมาณครึ่งถัง ก็เติมไป ก็น่าจะไปกลับได้นะฮะรถนี้ก็ไม่ได้เปลืองมาก แล้วก็ต่อไปก็จะไปการไปเช็คลมยางครับ ก่อนเดินทางก็ต้องมาเช็คลมยางอันนี้ก็เช็คอะไรไม่รู้ เช็คโซเชียลอย่างเดียว เดี๋ยวไปเจอกันนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ที่ไหน
ง่วงนอน
ที่ไหน
ใช่
ฟาร์มโชคชัยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินสเต็กกันนะ ไป แรงครับเพราะว่า รถ ไปกินสเต็กกันดีกว่า ฟาร์มโชคชัยนะฮะ ไกลขนาดนี้ก็ยังตามกันมานะฮะ มาทำไม ตามมาทำไม เอาวิดีโอเตียงก็เล่นของเตียงไปเลยไม่ต้อง
พรุ่งนี้ขึ้นไป
อันเดียวกันเลย